สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกผู้ทุกคน ผัดกุ้งใส่ถั่วจ้ะพี่น้อง มื้อนี้นี่คืออยากกินข้าวเจ้า พอดีได้โอกาสแฟนบ่อยู่บ้าน ผัดเผ็ดๆ ฉุนๆ ได้เนาะจ้ะ <laughs> กุ้งตัวใหญ่ๆ พี่น้องเบิ่ง คลิปนี้อาจสิบ่ยาวปานใดเด้อจ้ะ กินนำกันจ้ะ FC แซ่บๆ จ้ะ หอมห่วยๆ หอมพริกฉุนขึ้นจมูกเลยพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกผู้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story เนาะจ้ะ มาจ้ะพี่น้องกินข้าวมื้อนี้เป็นคนไทยพี่น้อง ผัดถั่วใส่กุ้ง แบบเผ็ดๆ แซ่บๆ จ้ะ ผัดน้ำมันหอยเนาะจ้ะ มื้อนี้กินข้าวเจ้าพี่น้อง กุ้งตัวใหญ่ใหญ่ คืออยากกินข้าวเจ้า แซ่บ กล้องข่อยก็จักเป็นหยังพี่น้อง แสงบ่ดีจักเม็ดเลย ได้โอกาสฝรั่งบ่อยู่เฮือนพี่น้องเลยเฮ็ดฉุนๆ ได้ เฮ็ดกับข้าวกินแห้งๆ ได้ <laughs> ส่วนเราสิกลับมาก็ดึก กินฉุนมันก็สิละหายระเหยไปเนาะ แสงบ่จ้า แสงบ่แจ่มกัน ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ กล้องอีหยังคือเป็นจั่งซั้นบุ นั่นโดนกินอาหารแบบไทยๆ นี่ก็แซ่บอยู่เนาะพี่น้อง ใส่ได้อยู่จ้ะ เขาเอิ้นว่าอาหารจานเดียวนะพี่น้อง กินง่ายๆจั่งซี้ล่ะจ้ะ บ่เรื่องมาก เราอยู่ผู้เดียวเรากินง่ายๆ บ้านๆ ง่ายๆ แซ่บๆ เด้อพี่น้อง ความแซ่บคงที่ ความง่ายๆ บ้านๆ ก็คงที่พี่น้อง สำหรับยายโดนัท บ่ได้อิหยังมากมาย แซ่บ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้เด้อ FC ขอบคุณหลายๆ จ้ะที่เข้ามาติดตามยายโดนัท ดีใจแฮงพี่น้อง เห็น FC เข้ามาติดตามเพิ่มขึ้น โอ้ มื้อนี้มีตั้ง 500 กว่าคนละเด้อพี่น้องเอ้ย เอาอีกแล้วแสงข่อย แสงจ้าอีกแล้ว ดีใจทุกครั้งที่เข้าไปเบิ่งในช่องเห็น FC มาติดตาม ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ เผ็ดเด้อพี่น้อง พริกอิหยังกับบ้านเฮาเนี่ย ที่ต้นใหญ่ๆ แหม ต้นใหญ่ๆ แล้วก็อันหน่วยดกๆ นะ ที่กินได้ ปลูกต้นเดียวกินได้ทั้งปีนะ เขาเอิ้นพริกอิหยังก็ เผ็ดๆ นะ แซ่บแฮงพี่น้อง ได้เลยอ่ะ นั่นโดนเห็น อาหารแบบไทยๆกินเทื่อนึงเนาะ เพราะว่า บ่ค่อยกิน นานๆจะกินทีพี่น้อง เป็นคนมักกินข้าวเหนียว คนร้อยเอ็ดแท้พี่น้อง คนร้อยเอ็ดของแท้ ทำเนี่ยจ้ะ FC ชัดใจเกี่ยงเลย จ้าจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามาติดตามคุณยายโดนัท เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะอยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาเนาะจ้ะเนาะ อยู่ดีมีชัยทุกผู้ทุกคน สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามในเด้อจ้ะ พ้อกันใหม่จ้ะพี่น้อง